ไม่ได้ให้ ไม่รู้เลย
แล้วเดี๋ยวก่อนนะน้องอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้
ถ้าถามน้องมึงก็ไม่ต้องเสือกเรื่องก็ได้
อ๋อ อยู่นู่น
น้องต้องอยู่ที่ไหน
พัทยา
เสือก บอกว่านะไม่พระอยากรู้จริงๆอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหน
พัทยา
แล้วมึงบอกป้าว่าอยู่แถวนี้แล้วกูที่เห็นเขียนมางานวัดนี่หรือเปล่าวัดเขาวงหรือเปล่าพัทยาบ้านพ่อมึงมั้ง วัดเขาวง
โอ้ เหี้ยแล้ว
ไม่ได้ว่าอะไรพัดถามว่าน้องอยู่ที่ไหนพัดอยากรู้ว่าไอ้ที่เนี่ย
ตอง
อยู่หนูอยู่สุพรรณนะคะ
เอาดีๆเอาดีๆอยู่นี่เอาไหนไม่ได้ว่าอะไรอยากรู้เฉยๆว่าอยู่ที่ไหน
ใช่หนูอยู่สุพรรณนะคะหนูอยู่สุพรรณอืม
อยู่ข้างบ้านเรานี่ไง
พี่แม็กก็ว่า
นี่ เนี่ย
ถามดีๆไอ้แม็กมึงด้วยอีกแล้วมึงเขาจับกรรไกรปักตามึงเดี๋ยวก่อน
เออ ไอ้คิงคืนนี้อันนี้มานะคิงไอ้หู จิ้งจอกอ่ะ
เอาไหนวันแถวบ้านเรา
บ้ามั้ง
เอาบ้ามึงบอกกู
อยู่ไหนก็ไม่รู้
สัตว์
<laughs> อยู่ไหนก็ไม่รู้
ป้าบอกวัดหลวงอะไรก็ไม่รู้
วัดหลวงไหนแล้ว
มึงนี่ตอแหลไปทั่วเลยนะไอ้แม็ก
วัดหลวง
ไปเลยสุพรรณเหรอไม่เพราะว่า ไอตอนที่ว่าจ้างเขาแฮกกลับมามันขึ้นข้อมูลคนที่แฮกไปว่าอยู่อยุธยาวังใหญ่วังน้อยอะไรสักอย่างเนี่ย
ไอ้คิง เอง
ว่าว่าว่า ว่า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 
พี่จะสร้างแคนเองได้
โอเคโอเค
เอาไงเองมาอยู่กับพี่ไปแล้ว
ได้หมดได้หมด
แล้วแต่เองนะพี่ไม่ได้บัง
ครับครับ
คับเจอกัน
เดี๋ยวได้แพทถามเนี่ยคิงแพทถามตรงๆคิงคิดว่าไง
ไอ้คิงไม่รู้หีรู้แต่เลยไอ้คิงอะไม่เข้าใจเลยพี่ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย โอ้โห
ไม่เข้าใจงงเลยมึงไปโฆษณาคนอื่นเขาทั่วเลยว่ากูเป็นคนแฮกตัว
ไม่ได้เคยเลยนี่นี่ เฮ้ยใครอยู่มั้งวะไอ้คิงวันนั้นอะวันที่ให้เมลไปอะตอนที่พี่มุ้ยก็อยู่อะไอ้ตองอยู่ปะ
ให้เมลอะไรให้เมลใครไปให้เมล
ให้เมลพี่พีไปอะ
ให้คนอยู่หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ให้ข้อความส่วนตัว
อ๋อมึงให้ในเกม
เออ ทำไม ก็ให้ในเกมไปไง ก็คือว่าเขาบอกมาขอเมลเออแม่ก็ให้ไปปุ๊บใช่ไหมเขาบอกเมลเข้าไม่ได้
แต่เราเข้าก็เข้าได้
ก็เข้าได้ไง แล้วเขารู้ได้ไง1111อ่ะ
1111แพทก็รู้อ้วนเพราะว่าใน Facebook อะถ้าออนอยู่มันจะขึ้นเลยว่า เราใช้อีเมลนี้เราใช้อีเมลนี้ล็อกเฟซอยู่มันขึ้นเต็มเลย
จบ
เออ
ไอ้คิง คิง
ว่า ว่า
ถามอะไรเองวะ
ใครใครใคร
พวกพี่ปีพวกอะไรอยู่อะไรอ่ะ
ไม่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  แต่เขาอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้หรอก
อ้วนอ้วนก็ไม่น่าทำแบบนี้เว้ย
ไม่ทำอย่างนี้ไง
เพราะว่าจริงๆเลยอ่ะก็ไม่รู้นะเว้ยว่าจริงๆแล้วมัน100%หรือเปล่าอ้วนอาจจะโดนแฮกเกอร์ก็ได้
แฮกเกอร์แฮกพ่อมาแฮกรหัสกู
ด่าไง
รหัสหรือว่ามีแฮกบางทง
ไม่แน่นะเว้ยเพราะว่าอ้วนไปเติมเคยอ้วนเคยเติมเพชรตามที่ร้านอ่ะ
แม็กเติมเพชรที่ร้านก็จริงแต่แม็กไม่เคยอันนี้แม็กเปลี่ยนรหัสเลยตั้งแต่มาเติมกับพี่แม็กเปลี่ยนรหัสมาเลย เอาแล้วจะเข้าไปได้ไง โอ้ย
อ่ะมึงก็รู้มึงเปลี่ยนรหัสเลยกับทีสองคนแล้วมึงมาโทษทำไมวะกูงงว่ะ
ก็พี่พีเขาบอกก็พี่พียังโทษไอ้ตองเลย
เออทำไมอ้วนแพ้เหรอ
เออ
แต่แพ้ได้บอกว่าอ้วนอ่ะให้ไอดีตองไปแล้วก็เลยบอกว่าแม็กไม่ใช่ก็บอกว่าแล้วมันยังบอกให้บอกว่าอะไรวะแอบเติมเงินให้กันเติม
งงมาก
wallet อ่ะ
เออ เติม wallet ตองไม่เติม wallet ให้หนูเหรอ
ไม่เคยอะ
ฟังดิเคยไหมฟัง
แล้วทีแล้วมันน้องมันบอกเดี๋ยวรู้เรื่อง
เออ
เสียงอะไรพี่เมื่อกี้เนี่ย
หืม
เสียงอะไรเมื่อกี้
พี่หนูน่ารักนะ
เสียงอะไร
เสียงดังเปี้ย <laughs> ดังเปี้ย
พี่ตกไปที่ตกยุง
อ๋อ
ใจนี่ไง
โอ้โห ไม่ลงแรงนี่ โหยัง
ห
โหลลงแรง คิงเล่นมากับพี่ไปเนี่ย
อะไรอะไรนะพี่อะไรนะ
เล่นกับพี่ไปเนี่ย
เล่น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 
ว่าเองย้ายพักไอ้เฮียพี่ก็เสีย
อ้วน
พี่ก็เสียใจไอ้กูเป็นหัวห้องนี่หว่า
อ้วนฟังนะ
นะ
บอกพี่มันเฉยๆอย่าให้มันตัดสินใจเองอย่าไปบีบมันมันอยาก
เออ พี่ไม่ได้บีบเองนะเว้ยถ้าเองไม่มากับพี่เองกับพี่ก็เราสองคนก็คือ
เอ้ย
เดี๋ยวอ้วนก็ไปพูดเล่นเดี๋ยวมันก็คิดจริงนี่ห่า
ว่า จริง
ฮะ
พี่สร้างกันใหม่ถ้าเองกับพี่ก็คือว่าเราสองคนก็คือว่า
แล้วน้องอ่ะแล้วน้องอยู่กับอ้วนไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เออก่อนหน้านี้ผมคิดว่าจะบอกพี่ว่าจะเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยไงเออ
พี่ว่าพี่จะไปย้ายแคนนะ เพราะไอ้เหี้ยพอพี่เจออย่างนี้พี่รู้สึกเสียใจว่ะ
ผม
แต่ว่าชื่อมันชื่อจิตตาหรือสุจิตานี่แหละทะเบียนน่ะมันลงทะเบียนกรุงเทพ
พี่จะตั้งชื่อแคนว่าเสลอดีไหม
สเลอร์เอ้ยสเลอร์สเลอร์สเลอร์
แล้วตองแล้วตองจะเล่นตองจะมาอยู่ด้วยกันกับแม็กไหม
อยู่ผู้ชาย
ไม่ไม่ เอานี่พี่แพทตรงๆนะคือคุยกันได้เล่นกันได้นะแต่มอกันไม่ได้ครั้งที่แล้วแพทไม่ด่าเพราะถือว่าไม่รู้เพราะไอ้เคียนี่มันหน้าหี แต่ครั้งนี้นะไปหน้าหีกับมันแบบที่ด่า
นะมะนะโมนะมะนะโม
หน้าไอ้เคียนี่บ้าหี
โอ้ พี่ก็มีสการนะ น้องเขาออกเกมไปแล้วมั้งร้องไห้ไปแล้วมั้ง
ใคร
น่ะร้องไห้ไปแล้ว
ตองเหรอ
เออ
เรื่อง
เล่นบอลจัด
ใครอ่ะออกมาจริงเหรอฉันไม่ได้ด่าเลยน้องนะ อ๋อทำไมอ่ะ
ร้องไห้ไปแล้ว
ร้องเรื่องอะไรเสียดายมึงเดี๋ยวส่งรูปให้ดู ให้เลิกร้อง
โอ้ ห่วยเอ้ย
ก็เสียดายมึงส่งรูปให้ดู
โอ้ไม่มีอะไรเสียละ
ไม่มีอะไรจะเสีย
อืม ตายหาเหรอ
เอามาใคร
อืมไม่มีใคร
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่มีใครพูดเลย
ฮะ
ไม่มีใครพูดเลย
ที่พิมพ์มาเนี่ยเมื่อกี้ที่โอตอบไปเนี่ยใคร
ไอ้คิง
อ้าวหลุดไปเลย เรียกว่าเดี๋ยว
ออฟไลน์ไปแล้ว
เหรอ
ใช่
ทำใจไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ออฟไลน์ไปเลย
มึงไปอะไรกับน้องเขามากปะเนี่ยนัดเย็ดเปิดกระดอให้มันดูปะเนี่ย
บ้าไม่เห็นแล้วก็ผวาดีที่ผ่าน เวนก็ปลาหมึก
อืมไอ้เหี้ย
ไอ้คิง ไอ้คิง
ว่า
ว่ะ กูคนเดียว
งงเหรอพี่
ที่กูมาลบกูเดียว
เขาลงมาคนเดียวอ่ะ อ้วนเหรออ้วนอะไร
พิมพ์ข้อความมา
หาอ้วนเหรอ จะใช่มันหรือเปล่าไม่รู้เราไม่
เอ้ยผมว่าจะเปลี่ยนชื่ออ่ะ